สวัสดีครับวันนี้ก็จะพาเพื่อนๆมารับชมนะไม่ใช่เจ้ารีโวอีกแล้วนะแต่เป็น KUBOTA KX033 นะ ขุดคูน้ำในสวนปาล์มจะเป็นยังไงเดี๋ยวก็จะเพื่อนๆรับชมกันได้เลยนะครับ บางคนก็สงสัยว่า แม่เจ้าให้ดู KX033 นะแต่ทำไมต้องเปิดหัวด้วยเจ้ารีโวนะก่อนเพื่ออะไรวันนี้ นะก็ เราลากมากับรีโวนะก็ต้องสักหน่อยนะต้องให้ดูรีโวสักหน่อยนะนี่ ก็ก่อนไปดู KX033 นะนี่ก็มี ของมาแนะนำนะ สำหรับใครที่ลากเทรลเลอร์ชุดนี้นะ เดี๋ยวถ้ามีโอกาสเดี๋ยวต้องรีวิวเจ้าเทรลเลอร์ตัวนี้แล้วนะว่ามันมีข้อดีข้อเสียสิ่งที่เราชอบไม่ชอบยังไงนะนี่ ต้องมาจัดแล้วนะรีวิวเทรลเลอร์นะเขาถามกันมาเยอะซะเหลือเกินนะครับโอเค นะนี่ให้ดูนี่ก่อนนี่ตัวนี้นะของต้องมีนะนี่ เขาเรียกว่าล้อลากล้อหน้าเทรลเลอร์นะมันเป็นทั้งล้อแล้วก็แม่แรงในตัวเลยนะเดี๋ยวถ้ามีโอกาส รีวิวแบบจัดเต็มแน่นอนนะนี่คร่าวๆก่อนนะมันสามารถค้ำได้นะ นี่แบบนี้ได้นะไปหาซื้อได้ตาม Lazada มีนะ Lazada Shopee มีนะนี่ พันกว่าเลยนะเนี่ยไม่ใช่ถูกๆนะอ้าวเทียบปลดไงวะเนี่ย <laughs> ไม่เมื่อเราไม่ใช่ก็นี่ตรงนี้ นะ ก็ของที่ติดเทรลเลอร์มาไม่มีนะ ต้องเอาไม้รองอะไรพวกนี้นะมันโคตรลำบากกันเลยทีเดียวโอเคไปดูเค้กกันดีกว่า ก็สวนปาล์มอีกแล้วเช่นเคยแปลงนี้ ก็ถึงรอบใส่ปุ๋ยปาล์มแล้ว นะนี่ให้ดูนิดนึงนะว่าเราใส่ปุ๋ยแมกนีเซียมด้วยนะนี่ขนาดฝนตกอย่างหนักแล้วนะเมื่อคืนก็ยังไม่ค่อยละลายเลยนะครับนี่เจ้าตัวแมกนีเซียม ก็เคลียร์ดูมันก็เริ่มแตกแล้วนะครับ ก็ตกทำอีกสักคืนก็น่าจะละลาย นะแมกนีเซียมนะจำเป็นต่อสวนปาล์ม ต่อปาล์ม นะก็ไปหาซื้อมาใส่กันนะตามร้านขายปุ๋ยทั่วไปมีอย่างแน่นอน นะครับนี่ ก็ขับโดยโชเฟอร์หนุ่มอีกแล้วเช่นเคยนะเรายังหาคนขับไม่ได้เลยนะเนี่ยใครสนใจขับแมคโครนะขับแมคโครเป็นอะไรพวกนี้นะครับ ก็ลองติดต่อได้นะ แต่ก็เรายังไม่รับก่อนนะเพราะว่าเรายังไม่มีงาน <laughs> แต่ถ้ามีงานเนี่ยก็ ค่อยว่ากันอีกทีนึงนะ โอเคนะใน KX03เนี่ยมาขุดคูนะ มาซอกแซกในสวนปาล์มแล้วกันนะใช่ว่าซอกแซกดีกว่านะจะขุดคูก็ไม่เชิงนะนี่มันมาขุดอะไรของมันก็ไม่รู้นะ ทำทางให้รถวิ่งได้นะตรงนี้มันบริเวณนี้ น้ำมันค่อนข้างที่จะขังนะ ปกติมันต้องขุดคูนะ ไม่รู้โชเฟอร์มันจะทำไงเหมือนกันนะผมก็ อธิบายไม่ถูกนะเอาเป็นว่ามันมาซอกแซกในสวนปาล์มแล้วกัน นะพอดีไปขุด หลุมส้วมนะไอ้ฝังบ้องส้วมให้เขานะเป็นงานจ้างครั้งแรกนะไม่ใช่ <laughs> เราก็ขับไม่ค่อยชับกันเลยทีเดียวเชียวนะไอ้โชเฟอร์มันขับชับแล้วนะแต่เราขับไม่ชับนะ ก็ต้องให้โชเฟอร์ขับไปนะ ก็ใครอยู่โซนขนอมเนี่ยสนใจงานแมคโครเล็กก็ติดต่อได้นะ ID ไลน์ใต้คลิปเลยนะ ไป อาจจะไม่ได้ไปทำงานให้คุณนะ <laughs> จะบอกทำไมครับเนี่ย นะเดี๋ยวก็ต้องดูงานนะงานว่าเป็นยังไงนะทำได้หรือเปล่า นะ ขนอมนะนี่ เราจะ รับจ้างนะอนาคตเราจะรับจ้างแล้วตอนนี้ก็รับจ้างเหมือนกันนะแต่เป็นงานเล็กๆก่อนก็แล้วกันนะ งานเล็กๆงานซอกแซกอะไรพวกนี้นะติดต่อมาได้นะ ID ไลน์ใต้คลิปได้เลยนะ แถวขนอมนะ ย้ำว่าแถวขนอมอย่างเดียวนะต่างอำเภอผมไม่ไปนะ ผมไม่ว่างนะ จะพูดทำไมครับเนี่ยเพื่อความบันเทิงนะ ติดต่อได้เลยนะ ID ไลน์ใต้คลิปนะงานแมคโครเล็ก มันทำอะไรครับเนี่ย มันเอาดินมาถมนะครับ ก็คือเอาดินมาถมที่น้ำขังเนี่ยนะ ก็ไอ้โชเฟอร์ไม่ได้ขับไอ้เค้กมานานนะหลังจากที่เราไปตัดหญ้าสวนปาล์มเอยใส่ปุ๋ยปาล์มเอยนะแล้วก็ตัดปาล์มเอยนะโอ้โหงานเยอะซะเหลือเกิน นะ เยอะจริงๆงานเนี่ยนี่แปลงนี้ก็ต้องแทงแล้วนะปาล์มแต่คนแทง หยุดนะคนแทงบอกว่าฝนตกนะเดี๋ยวขอหยุดสักวันหนึ่ง นะครับ นี่พอมาช่วงบ่ายเนี่ยก็ฝนแรงแล้วนะแม่เจ้าโว้ยนะปาล์มราคาดีๆอยู่ ฝนตกมาแย่งซะได้นะ ไปไหนไง นี่ไปขูดเขานะนี่ไม่รู้ครูเขาหรือครูเราอยู่นั้นเนี่ย เขาเรียกว่ามาแคะแซะแงะ ในสวนปาล์มเล่นๆ นี่ไปขูดให้ลึกทำไมครับเนี่ยรถไถใส่ปุ๋ยยากอีก เฮ้ยงงกับมันจริงๆเหมือนกันเลยนั้นเนี่ย ก็แปลงนี้นะเราทำการใส่ปุ๋ยแมกนีเซียมไปแล้วนะครับโดยใช้แทรกเตอร์ นะหว่าน นะเพราะว่าใส่คนไม่ไหวจริงเหนื่อยซะเหลือเกินนะใส่คนเนี่ย ก็ถ้าใครใช้รถไถหว่านปุ๋ยเนี่ยแนะนำให้หว่านบริเวณนี่ช่องนี้นะช่องนี้ก็คือกองทางนะ หว่านบริเวณกองทางนะจะวิ่งฝั่งไหนก็ได้นะซ้ายหรือขวาก็ได้นะยกหางให้สูงสักนิดนึงนะแล้วมันก็จะได้2แถวนะเราไม่ต้องวิ่ง แถวละรอบนะได้วิ่งรอบเดียวได้2แถวเลยนะมันจะประหยัดเวลา มากๆนะ เราก็เพิ่มปริมาณปุ๋ยเอานะ แม่เจ้าดู KX แต่ไปพูดถึง LC7 นะเพื่ออะไรครับเนี่ย นะก็ฝนตกแล้วก็อาจจะมีรถติดลมนะแม่เจ้ารถบรรทุกปาล์มติดลมเนี่ยแทบจะไม่ได้ดูกันเลยเดียวเจียวนะคิดถึงกันหรือเปล่าเอ่ย นะเดี๋ยวถ้ามีโอกาสเนี่ยก็จะเอารถไปติดลมเล่นกันแล้วกันนะ ถ้ามีโอกาสนะครับ เราจะเอารถไปติดลมเล่นนะ เพื่อท่านผู้ชมนะ สายติดลมนะ ฝนมาแล้วนะฝนมาแล้วเราสามารถติดลมได้แล้วนะ ช่วงแรกๆเนี่ยฝนไม่มานะมันก็เลยติดลมไม่ได้นะเพราะมันแห้ง แหมมันก็เบียดต้นปาล์มมันนะ ก็มาแค่ใส่แค่บวกเล่นๆนะ โอเคหน้าคลิปนี้ประมาณนี้กันนะเดี๋ยว พอดีเจ้าของสวนข้างๆเข้ามาคุยด้วยสักเล็กน้อย นะ ประมาณนี้นะชอบคลิปนี้ยังไงก็ลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วเจอกันคลิปหน้านะสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับผมเดี๋ยวไว้ต่อ EP 2แล้วกันนะไปคุยกับเจ้าของแปลงข้างๆนิดนึง